ใช้สิทธิ์บัตรทองทำฟันที่คลินิกเอกชนได้ด้วยนะคะ นโยบาย สามสิบ บาทรักษาทุกที่ สามารถใช้บริการทำฟันที่คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นได้ สาม ครั้งต่อปี ไม่ว่าจะเป็นขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน เคลือบหลุมร่องฟัน เคลือบฟลูออไรด์โดยให้สังเกตป้ายสติกเกอร์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ หรือป้ายสติกเกอร์คลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่น เพียงยื่นบัตรประจำตัวประชาชนก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลย อย่างคลินิกทันตกรรมจัสมายตั้งอยู่ที่เขตหนองแขม ก็สามารถไปใช้บริการได้เลยค่ะ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา แถมยังเปิดให้บริการทุกวันด้วยนะคะ ใครที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเนี่ยสะดวกสบาย แถมไม่ต้องลางานมาหาหมอฟันด้วยค่ะ และถ้าหากรักษาครบ สาม ครั้งแล้วยังสามารถไปรักษาตามความจำเป็นที่หน่วยบริการตามสิทธิ์ได้เลยค่ะหากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม โทรได้ที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะ